เอาตรงนี้ก่อนพี่น้องครับ การหย่าร้างแบ่งออกเป็นสองประเภทกว้างๆคือการ ใช้สำนวนหย่าร้างแบบ ซอเรห์คือชัดเจน ก็คือตอลลักอตู ซัรรอฮตู คือแหลงง่ายๆว่าถ้าเป็นภาษาอาหรับนี่พี่น้อง โบบ้านเราไม่ค่อยใช้กัน พวก บ้านเราเมืองไทยเรานี่ส่วนมากเราจะแหลงไทย เนาะ นะ ซัรรอฮตูฟัรรอกตู ตอลลักอตูตอลากฟิรอกซิรอฮ สามสำนวนนี้เราจะไม่พูดอาหรับ ห้ามไม้ส่วนมากผู้ชายเรานะพอบอกว่าเมียถึงตอลลักตูซายาตีสวะไหนก็ว่าฉันยาเลภรรยาของฉันจะไม่แหลงอาหรับบ่เราจะแหลงภาษาไทย เนาะเวลาหย่าเมีย เพราะฉะนั้นถ้าตรญามะแปล มาเป็นภาษาไทยพี่น้องเนาะ สำนวนที่ซอเรห์ที่ชัดเจน โดยไม่ต้องถามเนียดนั้น ก็คือสำนวนว่าหย่า หรือหย่าร้าง หรือเลิกร้างสองสามสำนวนนี้ในสำนวนภาษาไทยของเรา ล้วนแล้วแต่เป็นสำนวนซอเรห์ชัดเจน เมื่อภรรยาฟังแล้วสามีว่าหย่า หย่าร้าง เลิกร้าง ไอ้นี้พี่น้องจัดอยู่ในหมวดกลุ่มสำนวนที่ซอเรห์ ตกตอเลาะเลยพี่น้อง ถ้าผัวระบุว่าหย่าหนึ่งตอเลาะตกเท่าใดพี่น้องก็ตกหนึ่งตอเลาะ ถ้าสามีระบุว่าตกหย่าร้างสองตอเลาะสองตอละก็ตก สองแต่ถ้าสามีหย่าสัก3,000ล่ะพี่น้อง ตกเท่าใด สวยมั่มถามเฮ้ต้นใส่ยามากจัง ฝากไอ้ตัวตา1,000เรียกว่า ฝากไอ้ตัวยาย1,000ให้เมีย1,000นาว่าโกรธนัดพี่น้องเนาะยาที่เดียว3,000ต่อลาก ตกเท่าใดพี่น้อง ตก3ต่อลากนั่นแหละเนาะไม่ใช่ตก 3,000 นะตก 3,000 ก็เราอยู่แอนดอกันเหนื่อยเลยพี่น้องอันนี้ตก3ต่อลากนั่นแหละ ไอ้นี้ไม่ต้องถามเนียน และไอ้สำนวนกีนายาการหย่าละพี่น้องไอ้นี่พบบ่อยครั้งเวลาสามีพูดพี่น้อง อะไรมั่งพี่น้องการแบบหย่าแบบกีนายะนี้ก็คือเช่นฉันไม่เอาแล้วฉันทุ่มแล้วภรรยาของฉันฉันเลิกกันแล้วเราแยกทางกันแล้วอะไรแบบนี้พี่น้อง สำนวนเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นสำนวนกีนายะ สำนวนกินายะที่ว่าถ้าสามีพูดพันนี้ปั๊บ ถ้าหากตนพูด ว่าเราเลิกกันแล้วไม่เอาแล้วปะนี้เนาะ ถ้าสามีเนียดในใจนึกพร้อมกับพูดนะเนาะนึกว่าที่แล้งว่าเลิกหรือไม่เอาก็คือหย่านั่นแหละ ถ้าพอสอบถามสามีว่าที่ตนแล้งว่าเลิกแล้วไม่เอาแล้วกับเมียนั้นตนนึกพือตอนแล้งล่ะ นึกว่าหย่าไม้ล่ะหย่าร้าง นั่นแหละพวกว่าแสดงว่าตก เนาะ แต่ถ้าพวกว่าฉันไม่เนียดอะไรที่ โบโหนี่นะก้าวเถียงก็ไม่ หุ้งเราว่าไปเลยเนาะ เมียลบมาถึง รบกันเถียงกันพี่น้องเนาะพวกกันลุดแรงไปว่าเลิกแล้วไม่เอาแล้ว แต่ไม่ได้เนียดไม่ได้ตั้งใจที่จะหย่าที่ตอนที่พูดนั้น ไอ้นี่ถือว่า ไม่ตก ตอลาก นะนี่ไอ้นี่ขึ้นอยู่กับ จิตใจการกอสดของฝั่งสามี นะถ้าสามีว่าไม่ฉันไม่เนียดที่ ถึงเสร็จแล้วเมียนี่จับ มากี่หกนี่ตน รู้ป่ะอันนี้เราอย่าไปจับหกพี่น้องนะเพราะในใจของสามีนี้ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้นอกจาก ใจของเขาเท่านั้น แต่ถ้าเขานึกที่ยานั่นแหละตอนแรงว่าเลิกไม่เอานะเนาะ แต่เขากลับบอกว่าไม่นึกเลยเขาขี้หกเนาะ ระวังเขากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อวันอาคิเราะห์อัลลอฮ์ตัดสินเอง นะเนี่ย นี่บางคนพอว่าสามีว่าไม่ฉันไม่นึกที่ไม่ต้นต้องนึกอะไรไปยัดเยียดพี่น้องไอ้นี่ไม้เลยเลยเนาะอันนี้ขึ้นอยู่กับ การเนียดของ สามี เอาเลยถ้าพิจารณาตัวภรรยาพี่น้องในขณะที่สะอาดจากการมีเลือดประจำเดือน และขณะที่มีเลือดประจำเดือน นะภรรยาเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นเด็กตอลอจะแบ่งออกเป็นบิดาอีและซุนนี และที่ไม่เรียกว่าเป็นบิดาอีและไม่เรียกว่าเป็นซุนนี เอาปันพรือพี่น้องนะตอลอการหย่าร้างพี่น้องเนาะมันมีอยู่สามประเภท หนึ่งเขาเรียกว่าตอลอซุนนี นะ คำว่าตอลอซุนนีนี้ไม่ใช่ว่าแปลว่าตอลอซุนนะห์ยาแบบนี้เป็นซุนนะห์นบีอะไรไม่ใช่นั้นพี่น้อง ตอลอซุนนีนะที่นี่ก็คือฮุกมฮารอสอนุญาตซึ่งเป็นการหย่าร้างที่ ไม่บาปและก็ไม่ฮารัม เนาะ แต่ถ้าตอเลาะบิดาอี นะไอ้นี่ถือว่า หย่าภรรยาไป ฮารัมพี่น้องเนาะบาปแต่ก็ตกตอเลาะนั่นแหละ นั่นเขาเรียกตอเลาะ บิดาอี นะ และสามพี่น้องตอเลาะที่ ไม่ใช่เป็นซุนนีไม่ใช่เป็นบิดาอีนะไอ้นี้ก็ถือว่าการหย่าร้างนั้น ตกเช่นเดียวกันและขออนุญาตไม่ฮารัมไม่บาปแต่อย่างใดนะ ก็คือนะไม่อยู่ในกรอบของตอเลาะซุนนีเลยก็บิดาอี เอานะสั้นๆพี่น้อง ตอเลาะซุนนี อันนี้ฟังผู้ชายเราโดยเฉพาะเนาะนะภรรยานี่หย่าไม่ได้ แต่ถ้าโคได้ไหมพี่น้อง โคให้สามีหย่า บโรนี่เป็นโบติโคเนาะ พระผู้หญิงคนใดก็ตามแต่พี่น้องเนาะที่โคให้สามีหย่าให้โคให้สามีเลิกโดยที่ไม่มีเหตุอันควรตามหลักชะรอ ไอ้นี่ถือว่าฮารัมพี่น้องเนาะบาปและไม่ได้กลิ่นไอของสวรรค์เหมือนดังในหะดีษที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้ระบุเอาไว้ นั่นถ้าไม่มีเหตุจำเป็นพี่น้องตามหลักชะรอเนาะไปฟ้องหย่าเนี่ยไปขอเลิกไอ้นี่ไม่ได้ชะรอไม่ สนับสนุน แต่ถ้าหากว่าไม่กี่วันนะใช่โครงบวมที่หนึ่งนะผ่านไป 6-7 วันคิวแตกพี่น้องตกเชียงโรค เดือนนู้นเดือนนี้เอ้าพันนั่นพันนี่ไอ้นี่ได้พี่น้องมีเหตุอันควรเนาะไปที่กรรมการจังหวัดเนาะไปฟ้องหย่าไปขอหย่า แต่ถ้าไม่มีเหตุนี่พี่น้องนะไปขอหย่านี่ถือว่าฮารัมแล้วเนาะแล้วกับ เชคนุฮายาตยังจัดเป็นบาปใหญ่เสียด้วยซ้ำ ยั่งกันพี่น้องขอหย่าโดยไม่มีเหตุอันควรนี่เคยมีพี่น้องนะและน่ากลัวมากในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ย อะไรพี่น้อง เพราะว่าผู้หญิงเรา ได้ออกจากบ้าน เนาะ คนเตเรกได้พี่น้องเนาะคนหญิงนี่ก็ให้ความบ้านเนาะแต่สมัยนี้นี่เราไปจบเจ๋งมาเยอะ ไปกับเพื่อนทำงานไปโน่ไปนั่นไปนี่พอใกล้ชิดกับผู้ชายเอิญซึ่งเอิญจากสามีของเราบ่อยครั้งในแต่ละวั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 นแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือน เริ่มสั่นคลอน นะ ตั้งแต่ออกนอกบ้านไปลบมาตัวซับตั้งปั๊บตามใจแล้วผู้จียิบโลกจียิบโน่นนี่นั่นนี่ไม่พลือ6 เดือนให้หลังตัวซับไม่ค่อยตั้งพี่น้อง ใส่เปล่าอย่างเดียว เอ๊ะผัวเราอ่ะมันพันพลือเสลียบเล็กๆ พอดังพลุ้งนะพอไล่ดังตุ้งพี่น้องเอ๊ะไอ้ไรลาว เอ๊ะอันนี้ตุระงานเอาเลย เริ่มเข้าที่ไหลที่ไหลที่ไหลที่ละหุย จนกระทั่งว่าผลสุดท้ายเราแพ้การหลอกลวงของอิบลิสชัยฏอนพี่น้อง โดยที่เราไปเห็นว่าผู้ชายอื่นนั้น ดีเลิศกว่าสามีของเรา เลยเราก็ต้องดำเนินการสร้างแผนการกลอุบายออกมา เพื่อที่จะขอหย่าจากสามี พี่น้องที่รักทุกท่านครับคุณลักษณะเช่นนี้ตะรอซูลุลลอฮ์บอกว่าไม่ได้รับกลิ่นไอความหอมของสวรรค์และเป็นบาปใหญ่ด้วย เล็กตอนที่ไม่ได้ออกนอกบ้านดีทั้งหมดบังทางเพศพี่น้องนะพอออกนอกบ้านทำงานนอกบ้านได้1 ปีบังไม่ค่อยรุดแล้วพี่น้องนะไม่ค่อยได้เรียกแล้ว ยิ่งคอยห่างไปห่างไปห่างไปนี่คือสิ่งที่สำคัญพี่น้องเนาะที่เกิดขึ้นหลากหลายพื้นที่ซึ่งจำเป็นเราจะต้องระวังเนาะนะเราต้องระวัง เสร็จแล้วถ้าหากว่ามันถึงทางตันจริงๆพี่น้องเนาะอันนี้ไปกันไม่รอดแล้วนะจะต้องมีการหย่าถ้ามีความจำเป็นผู้หญิงขอหย่าได้ไหม ได้ เนาะ บางที่ไม่ได้ไปขอที่ สำนักงานกรรมการจังหวัดพี่น้องก็ที่รุ่น บางต้นก็ไม่ชอบเลยต้นยาเตตาต้นยาเตตาปะเนี่ยก็อยู่ไม่ได้เลยต้นยาเตตา พวกว่าปรือพี่น้อง ไก่ยาเอาเร่งกับมึงยาวเองอะไร นี่สามีพี่น้องนะเล้งปะนี้ แสดงว่าถ้าสามีโอนสิทธิปันนี้เขาเรียกว่าสามีตัฟวีดิตอลัง มอบสิทธิการหย่าร้างให้กับภรรยา กับพวกว่ากับต้นที่ยาที่ยาที่ยาข้ายาเอาเองถ้ากันนั้นแต่พวกเขาเจอว่าเมียยาไม่ได้ทำเลยเนาะเนี่ยนึกอยู่ แต่พอสามีโอนสิทธิการหย่ามอบการหย่าให้ภรรยาเช่นนี้ ภรรยาฉวยโอกาสทันทีพี่น้อง ขนาดชานยาเลวชานเลิกเลยกับบังนี่น่าซ้ำตอลากเลยยกตัวอย่างเจ็บใจอยู่นั่นเลย เมียยาเองพี่น้องตกไหม ตกเช่นเดียวกัน นะเดี๋ยวพี่น้องอย่าไปล้นพัวนั่นนะ <laughs> โรตรงนี้เหลือบอกเลยแต่นี่แหละนะเป็นรอยตัดบัวทักที่นะ เพราะฉะนั้นตกเช่นเดียวกันพี่น้องแต่เงื่อนไขคือต้อง อะไรเขาเรียกว่าท่านใดท่านด่วนคณะนั่นเลยนะไม่ใช่พัวเล้งไว้วันนี้ว่าต้นยากยาเลยว่า เมียเราไปนอนนึกอยู่คืนหนึ่งมาตัวเพลิกมาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้ว ด้านนี้ชั้นยาแล้วไอ้นี่ไม่ได้พี่น้องหมดเวลาแล้วนะหมดเวลาแล้ว นะเพราะฉะนั้น ตอลอซุนนีที่สามีต้องหย่าพี่น้องเนาะ นะรายละเอียดขยังพี่น้องเนาะแต่ผมสรุป ว่าตอลอซุนนีนี่คือการหย่าร้างภรรยาในช่วงที่ภรรยาของเราอยู่ในช่วงเกลี้ยง พอเลือดประจำเดือนหยุดปั๊บ เนาะ เมื่อเลือดประจำเดือนหยุดปั๊บพี่น้อง ผู้หญิงก็อยู่ในเกลี้ยง แล้วเกลี้ยงนี้นี่สามียังไม่ได้หลับนอนไม่ได้ดูโคนไม่ได้ร่วมประเวณีที่ ให้หย่าช่วงนั้นแหละพี่น้องเขาเรียกว่าตอลากซุนนีไม่ฮารัมไม่บาป นะเหมือนในหน้า69พี่น้องในสุเราะห์ตอลากที่ว่านั้นยาอัยยูฮันนบียูอิซาตัลลักตุมุนนิซาฟะตัลลิกูฮุนนะลิอิดดะติฮินนะอัลลอฮ์สั่งให้หย่าปั๊บนับเอดอได้เลย พอว่าหย่าปั๊บนับเอดอได้เลยพี่น้องก็คือผู้ชายต้องรอจังหวะการหย่าร้าง รอปลือพี่น้อง อ่ะตอนนี้เลือดกำลังมาท้ายเลือดประจำเดือนหยุดก่อน พอหยุดปั๊บ ผู้หญิงอยู่ในช่วงเกลี้ยงเนาะ หย่าเลยที่นั่นนับเกลี้ยงนั้นเป็นหนึ่งเกลี้ยงเนาะ หลังจากนั้นเลือดประจำเดือนมาเสร็จเกลี้ยงลาวเป็นสองเกลี้ยง หลังจากนั้นเลือดประจำเดือนมาหลังจากนั้นเลือดหยุดสามเกลี้ยง พอสามเกลี้ยงนั้นพี่น้องแต่งงานไม่ได้ก่อนนั้นไม่ปล่อยตัวที่ต้องรอให้เลือดประจำเดือนมาอีกที่หนึ่ง หลังจากนั้นเราสามารถที่จะแต่งงานกับผู้ชายอื่นได้หรือปล่อยจากเอดอแล้ว พอเข้าใจแล้วเนาะ อันนี้ไม่ต้องกลัวพี่น้องผู้หญิงว่าเอ๊ะฉันเช็คไม่ถูกไม่รู้ว่าเวลาป่าใด ตัวอิหมัมเช็คอายตัวกอติบเช็คอายนะตัวครูเช็คอายกรรมการเช็คอายแต่ข้ออย่างเดียวโบเราละอย่าหลักยบปกปิดความเป็นจริง นะเนี่ย ส่วนมากพี่น้องผู้หญิงบางที่แคบพี่น้อง นะย่นเวลาลงเลยก็จำเป็นจะต้องฮกจะต้องปลอมแปลงนะฉันมาเกลี้ยงเท่านั้นมาเท่านี้เลือดมาเท่านั้นเลือดมาเท่านี้เนาะแต่ถ้าเราพูดด้วยความเป็นจริง ท่านผู้รู้อิหมัมกอเตบบิลานกรรมการจังหวัดล้วนแล้วแต่เขาให้ข้อมูลกับเราได้เนาะนี่คือตอเลาะซุนนีตอเลาะแบบนี้แหละที่ชะรอ อนุญาต และสองพี่น้องตอเลาะบิดาอีพี่น้องเนาะตอเลาะบิดาอีนี้ ถือว่าฮารัม สามียานี่พี่น้องฮารัมเนาะแต่ถามว่าตกไหมตก ก็คือการตอเลาะในช่วงที่ภรรยามีเลือดประจำเดือน หรือในช่วงเกลี้ยงที่สามีเคยหลับนอนแล้ว ถ้าไปหย่าพี่น้อง ช่วงมีประจำเดือน หรือช่วงเกลี้ยงที่เคยมีการหลับนอนแล้วในเกลี้ยงนั้น ถือว่าฮารัมเนาะ แต่ตกตอเลาะไหมพี่น้อง ตกตอเลาะเหมือนกัน นะแต่ฮารัมบน สามี ประเภทที่สามตอเลาะไม่ใช่บิดาอีไม่ใช่ซุนนีตกตอเลาะเช่นเดียวกันพี่น้องคือเช่นภรรยาเป็นเด็กภรรยาหมดเลือดประจำเดือนแล้วเนาะ พอหย่าปั๊บก็นับเดือนเลยนะไอ้นี้3 เดือนเนาะนะ10 วันไม่ต้องพี่น้อง โบมาเลือดประจำเดือนนี่3 เดือนเฉยๆไอ้10 วันนี้ไว้ใช้กับใครแล้วเว้ย4 เดือน 10 วันสำหรับ ภรรยาซึ่งสามีไปก่อน นะสามีเราเสียชีวิตไปก่อนพี่น้องเราจะต้องอยู่เอดอสามีตาย4 เดือน 10 วัน ใน4 เดือน 10 วันนี้แหละที่ผมทิ้งท้ายข้างต้นเหล็กดีพี่น้องว่าพร้อมกับเราต้องอิฮดาด อิฮดาดคือไหวทุกข์เนาะ <coughs> ไหวทุกข์ที่ว่านี้นะปัดนาท่าเกมกะไม้นะท่าลูดปะเปงกะไม้นะใส่เครื่องประดับเว้นทองเงินทองกะไม้สุดชุดสีชุดชาติสีโนสีนีกะไม้ น้ำหอมกะไม้พี่น้อง พี่น้องว่ามิ้นทราบเสร็จเลยกันนั่นเนาะ สั้นสมยังพี่น้องไม่พลือ อาบน้ำได้เนาะนะ โดยจนกระทั่งว่าไอ้ประเด็นยาซาอัวก็ดีพี่น้อง ประเด็นยาซาอัวนี่ก็ยังเป็นประเด็นคีรับของอุลามะว่าผู้หญิงอยู่ในช่วงอิฮดาดนี้ซาอัวได้ไหม แต่คนเทเรกยันซาบาเลยพี่น้องเนาะนะเทในยูนี่ไม่ที่ห้าเอาหน่อย ถ้ามีความจำเป็นมันคาลิดดอรูรอไอ้นั่นก็ถือว่าอาดุมอร่วยกันได้ ตั้ง4 เดือน 10 วันพี่น้อง กว่าที่จะปล่อยอิดดะเนาะ อันก็คือเนาะการหย่าร้าง